การใช้งานคันควบคุม ดราฟคอนโทรล เวลาที่เราไปไถนะครับแทรกเตอร์เราลากอุปกรณ์ต่อพ่วงไปชนหินชนตออุปกรณ์ต่อพ่วงเราก็จะยกขึ้นเองอัตโนมัติ สวัสดีครับพบกับผมเบิร์ตสลายุทธกับรายการคู่หูดูแลรถ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานคันควบคุม ดราฟคอนโทรล นะครับหลายท่านที่มีรถแทรกเตอร์นะครับอาจจะยังไม่รู้ว่าคันควบคุมนี้ทำหน้าที่อะไรใช้งานเมื่อไหร่และปรับตั้งยังไงคลิปนี้เรามารู้กันครับ ครับสำหรับหน้าที่ของ ดราฟคอนโทรล นะครับ ดราฟคอนโทรล ก็จะทำหน้าที่ป้องกันอุปกรณ์ต่อพ่วงเราไม่ให้เกิดความเสียหาย ในกรณีที่เราใช้งานแทรกเตอร์ร่วมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงเช่นผานบุกเบิกหรือผานพรวน เวลาที่เราไปไถนะครับแทรกเตอร์เราลากอุปกรณ์ต่อพ่วงอาจจะไปเจอแรงที่มากระทำกับอุปกรณ์ต่อพ่วงเช่นไปชนหินชนตออุปกรณ์ต่อพ่วงเราก็จะยกขึ้นเองอัตโนมัติ และตกลงเองเมื่อไม่มีแรงมากระทำที่อุปกรณ์ต่อพ่วงเราแล้วนะครับ สำหรับวิธีการปรับตั้งและใช้งานคันควบคุมดราฟ ร่วมกับคันควบคุมตำแหน่งนะครับ ในแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่นที่มีดราฟนะครับก็จะมีรุ่น B27 นะครับแล้วก็ แทรกเตอร์ MU ทุกรุ่น และก็แทรกเตอร์รุ่น M ในเฉพาะแทรกเตอร์รุ่น M นะครับจะมีแผ่นล็อกดราฟที่อยู่ด้านหลังก่อนการใช้งานคันควบคุมดราฟทุกครั้งนะครับเราจะต้องทำการปลดแผ่นล็อกนั้นออก โดยตำแหน่งของแผ่นล็อกจะอยู่ตรงแป้นแขนกลางนะครับเราจะดึงสลักล็อกออกแล้วสไลด์แผ่นล็อกไปทางด้านขวาแล้วใส่สลักล็อกกลับไปในตำแหน่งเดิมวิธีการใช้งานนะครับสำหรับคันควบคุมดราฟนะครับก็จะมีตัวเลขบ่งบอกถึงการตอบสนอง ของคันควบคุมดราฟนะครับ ตัวเลข มากจะตอบสนองช้าตัวเลขน้อยจะตอบสนองเร็วในแทรกเตอร์รุ่นที่ไม่มีตัวเลขบอกนะครับก็จะมีสัญลักษณ์หรือขีดบอกถ้าคันควบคุมอยู่ในตำแหน่งต่ำสุด จะตอบสนองช้า หรือคันควบคุมอยู่ในตำแหน่งสูงสุดจะตอบสนองเร็ว ครับสำหรับการใช้งานคันควบคุมดราฟนะครับร่วมกับคันควบคุมตำแหน่งก่อนที่เราจะนำแทรกเตอร์ไปใช้งานนะครับให้เราดันคันควบคุมดราฟเนี่ยลงไปในตำแหน่งต่ำสุดก่อนเมื่อเราใช้งานแทรกเตอร์ร่วมกันกับอุปกรณ์ต่อพ่วงเราจะใช้แค่คันควบคุมหลักก่อนนะครับให้เราใช้งานคันควบคุมหลักเนี่ย ไปในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วเราจะมาใช้งานคันควบคุมดราฟโดยเราจะดึงคันควบคุมดราฟเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆหรือดึงคันควบคุมดราฟมาหาตัวเลขนะครับที่น้อยลงโดยที่ตอนที่เราดึงคันควบคุมดราฟขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องสังเกตอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังเราด้วยว่าเริ่มขยับตัวหรือยัง เมื่อเราค่อยๆดึงคันควบคุมดราฟขึ้นมาอุปกรณ์ด้านหลังเราเริ่มขยับ ให้เราหยุดคันควบคุมดราฟไว้ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราผลักคันควบคุมดราฟลงไป 1ตำแหน่งสำหรับแทรกเตอร์รุ่นที่ระบุตัวเลขนะครับ และแทรกเตอร์รุ่นที่ไม่ระบุตัวเลข ให้เราดันคันควบคุมดราฟลงไป 2 ขีด นี่ก็เป็นวิธีการปรับตั้ง คันควบคุมดราฟร่วมกับคันควบคุมตำแหน่งแบบง่าย ๆนะครับ ในการใช้งาน หากมีข้อสงสัยหรือมีข้อเสนอแนะนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรับข้อมูลข่าวสารดีๆ แล้วพบกันใหม่นะครับ กับรายการคู่หูดูแลรถใน EP หน้า สวัสดีครับ